หนึ่งวิธีที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ใช้แล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จและกลายเป็นอัจฉริยะนั่นคือการเดินทุกก้าวแล้วนึกถึงการขอบคุณค่ะ เช่น 919 รู้สึกขอบคุณตัวเองนะที่ลุกขึ้นมามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณนะไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆที่ไหลรินเข้ามาสู่ฉัน ขอบคุณนะสิ่งดีๆมากมายที่พร้อมรักและสนับสนุนฉัน เขาจะทำแบบนี้ทุกวันวันละ 109 ตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลยนะคะ เป็นการสร้างพลังบวกตั้งแต่เริ่มต้นวัน แล้วทำให้คุณมีแรง มีกำลังใจ มีการลงมือทำเชิงบวกได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือเคล็ดลับที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ใช้และคนสำเร็จของโลกหลายคนใช้กัน วันนี้คุณลองทำดูไม่เสียหายเลยค่ะ เพราะทุกอย่างมันฟรี ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณขอบคุณก็ยิ่งเติบโตงอกงามตามหลักของกฎแรงดึงดูด กฎแห่งจักรวาล คุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ครูสร้าง 21 วันที่ดีที่สุดในโลกไว้ ขอฟรีที่ @krusunrise6969 ลองหาหนังสือเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎระดับโลกมาอ่านดูแล้วคุณจะรู้ว่าการขอบคุณยิ่งทำยิ่งได้จริงๆค่ะ
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่